ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะตีสี่นะคะ นี่ค่ะ เช้าวันปีใหม่ หิมะค่ะหิมะ เดี๋ยวจะต้องทำภารกิจคุณแม่นะคะ ต้องออกไปส่งลูกชาย แต่ว่า ถนนเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขุดหิมะกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรถ เห็นไหมเอ่ย มืด <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้หิมะหนามาก นี่ค่ะ สภาพรถของเรา และนี่คือหิมะนะคะ ที่จะต้องทำการขุดออกนะคะ เพราะไม่งั้นจะออกไม่ได้โอ้ย <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะนานา เดี๋ยวต้องออกไปส่งลูกชายค่ะ แต่ว่าดูรถดิ ดูถนนดิ น้ำแดงอะไรล่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องออกไปส่งลูกชาย สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน หิมะหนามาก หิมะเยอะกว่าวันก่อนอีก ดูรถฉันสิ นี่ ดูความหนา วาย วายวายวาย <laughs> อาศัยไฟเซ็นเซอร์ของบ้านเขานะคะ นี่ โอเคค่ะ ออกมากรุบกริบกรุบกริบนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวอาจจะมืดนิดนึงนะ เพราะเดี๋ยวไฟเซ็นเซอร์เขาจะดับ โอ้โห วันนี้เยอะกว่า วันนี้เยอะกว่าทุกครั้งเลยอะ ขุดยังไงวะเนี่ย ดูถนนค่ะ นี่ดูถนน แม่เจ้า โอ้ หนาวเว้ย หนาวเว้ย คุยเสียงดังก็ไม่ได้ ชาวบ้านเขายังนอนกันอยู่ โอเคนะคะ สาวอีทยังไม่นอนเลย บ้านสาวอีทยังไล่กันอยู่เลย จบการรายงานนะคะ นี่หิมะหิมะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนค่ะ นอนไม่ได้ค่ะ ต้องไปส่งลูกค่ะ อ๋อ นอนนอน ฝันดีกันนานา ไปละ พี่หน่อยก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปส่งลูกไม่ทัน บายค่ะ ขอบคุณนะคะ